สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับผมวันนี้พามาชมเครื่องพ่นยาที่ผมใช้ในสวนนะครับ เครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยาพ่นฮอร์โมนนะครับ นี่ครับผมก็เป็นเครื่องพ่นแบบ2จังหวะนะครับใช้น้ำมันนะครับระบบน้ำมัน ครับฝั่งนี้ก็จะลงที่ ถังปุ๋ยถังยาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวพ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกนะครับให้แฟนลากไปพ่นได้เลย นี่ครับ ก็มีหัวปรับกระจายปรับฟุ้งนะครับปรับยาวแบบนี้ก็มีนะครับผม แล้วแต่หัวนะครับเราเปลี่ยนหัวได้ ส่วนตัวผมก็นั่งคุมเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องเบาเครื่องปิดเครื่องนะครับนั่งประจำเครื่องนี้ครับ คอยควบคุมเครื่องนะครับผ่อนเครื่องเบาเครื่องให้เขานะครับ ก็ทุกครั้งก็จะทำกันแบบนี้นะครับผมพ่นยากันเอง พ่นปุ๋ยกันเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับตอนที่ทุเรียนก็ยังเล็กอยู่ก็ใช้เป็นแบบถังสะพายหลังแบกนะครับ แต่พอทุเรียนโตขึ้น การพ่นปุ๋ยพ่นยาก็ ลำบากนะครับใช้เวลานานขึ้น แล้วก็ต้องผสมหลายรอบขึ้นนะครับ การพ่นก็คือผู้พ่นต้องแบกน้ำหนักนะครับนานขึ้นนะครับก็เลยปวดทั้งหลังปวดทั้งไหล่เพราะว่าสายสะพายก็ รัดไหล่นะครับก็เลยจะมาใช้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็ถือว่าสะดวกขึ้นนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมเครื่องพ่นยากันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณที่ติดตามท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ